สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับวันมหาวิปโยคนะครับ เป็นเวลากว่า 40 ปีแล้วนะครับที่เหตุการณ์ 14 ตุลาวันมหาวิปโยคนะครับได้ผ่านพ้นมานะครับ เป็นการ เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับของ นิสิตนักศึกษาประชาชนนะครับ ของวีรชนผู้กล้านะครับ ที่ยังเป็นที่จดจำกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ หลายท่านอาจจะเกิดทันหรือว่าหลายท่านที่มาฟังอาจจะเกิดทันนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะเกิดไม่ทันนะครับวันนี้นะครับเราจะมาย้อน อดีตไปด้วยกันนะครับย้อนประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน เริ่มเลยครับ เริ่มไปฟังกันเลยครับ เหตุการณ์นะครับเริ่มขึ้นเมื่อ จอมพลถนอมนะครับกิติขจรนะครับทำการรัฐประหารตัวเองนะครับ เป็นประชาชนเชื่อว่านะครับเป็นการสืบทอดอำนาจจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ ประชาชนก็ไม่พึงพอใจนะครับ แล้วก็หนำซ้ำก็มีเรื่องของการ ต่ออายุราชการนะครับของจอมพลประภาสจารุเสถียรนะครับ แล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะครับ หลายเรื่องหลายเหตุการณ์นะครับที่ทำให้ประชาชนนิสิตศึกษาไม่พอใจนะครับ แล้วก็เรื่องที่ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะครับก็คือเรื่องของ การ ที่เฮลิคอปเตอร์นะครับของทหารนะครับตกที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับ พบซากสัตว์ป่าที่ถูกล่ามาจากทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ สร้างคำถามและความไม่พอใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ ในวันที่ 6 ตุลานะครับมี ในวันที่ 6 ตุลานะครับมีผู้ชุมนุมนะครับ นักศึกษา 11 คนนะครับ เรียกเป็นผู้ชุมนุมเรียกร้องรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็สสอดีตสสนะครับอีก2คนนะครับโดนจับกุมนะครับ ข้อหาคือ อะไรสักอย่างนะครับเป็นการชุมนุมเกิน5คนอะไรประมาณนี้นะครับ เขาโดนจับกุมนะครับแล้วก็ถูกขนานนามหรือว่าถูกเรียกว่าเป็นกบฏรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นกบฏรัฐธรรมนูญ ในวันที่ 9 ตุลาคมนะครับมีการชุมนุมนะครับของนิสิตศึกษานะครับเรียกร้อง แล้วก็ยื่นเรื่องถึง จอมพลถนอมกิติขจรนะครับให้ปล่อย13 กบฏรัฐธรรมนูญนะครับยื่นเรื่องให้ปล่อย13 กบฏรัฐธรรมนูญ ต่อมานะครับในวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ 11 ตุลาคม 2516 นะครับ มี11 ตุลาคม 2516นะครับ มีการชุมนุมของนิสิตนักศึกษานะครับมีการทยอย กันเข้ามาในกรุงเทพนะครับมาที่ม.ธรรมศาสตร์นะครับมาที่สนามฟุตบอลม.ธรรมศาสตร์ มาที่ม.ธรรมศาสตร์นะครับมาร่วมชุมนุมนะครับของนักศึกษาต่างจังหวัดด้วยนะครับทยอยกันเข้ามานะครับ คาดว่านะครับประมาณ 60,000 คนนะครับที่มาชุมนุมในวันนั้นนะครับประมาณ 60,000 คนนะครับ ต่อมานะครับในวันที่11แล้วก็วันที่12นะครับในวันที่12 ตุลาคมนะครับ ในวันที่12ตุลาคมนะครับรัฐบาลนะครับได้ปล่อยตัว13กบฏนะครับได้ปล่อยตัว13กบฏ ในวันที่13นะครับในวันที่13ตุลาคม13ตุลาคมนะครับ การชุมนุมเริ่มเกิดขึ้นนะครับ ที่ สนามฟุตบอล ของม.ธรรมศาสตร์นั่นแหละครับ มีการ ชุมนุมนะครับมีตำรวจเขา ปิดกั้นเลยครับปิดการเข้าออกการ ติดต่อสื่อสารด้วยนะครับห้ามให้คนต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพด้วยนะครับ แล้วก็นิสิตศึกษาก็รวมตัวกันนะครับเดินขบวนนะครับจากม.ธรรมศาสตร์ไป ถนนราชดำเนินนะครับสู่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับลานพระบรมรูปทรงม้า ไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับน่าจะประมาณ 500,000 คนนะครับ รวมตัวกันชุมนุมที่นั่นนะครับ แกนนำนักศึกษานะครับเข้าไปพบกับรัฐบาล แล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต่างๆนะครับเจรจากันออกมา ได้ผลว่าทางรัฐบาลนะครับสัญญาว่า จะร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จก่อนตุลาคมพ.ศ. 2517 นะครับ แล้วก็รัฐบาลก็ขอให้นักศึกษาสลายการชุมนุมโดยเร็ว นะครับผลเจรจาก็ได้ตกลงกันเจรจาการเจรจาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ พอถึงเวลา 14:45 น.นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณานะครับให้ตัวแทนของนักศึกษาหรือแกนนำนักศึกษานะครับเข้าเฝ้า พระองค์ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปเจรจาต่างๆนานานะครับ พอ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าผู้ชุมนุมที่ นายเสกสรรนะครับเป็นคนนายเสกสรรเป็นคนคุมเหตุการณ์ชุมนุมอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นแกนนำคนที่คุมนักศึกษาที่อยู่ที่นั่นนะครับ ยังไม่ได้ทราบข่าวนะครับพวกนักศึกษายังไม่ได้ทราบข่าวว่ามีการเจรจาผลเป็นยังไงนะครับ ก็เลยเริ่มเดินขบวนนะครับเดินขบวนนะครับ เมื่อเดินขบวนได้สักพักนะครับจึงมีการประกาศจากฝ่ายแกนนำที่เข้าไปเจรจากับรัฐบาล จึงมีการประกาศนะครับ แต่ว่า นักศึกษาพอได้ยินคำประกาศแล้วก็ไม่พอใจนะครับ เขาต้องการรัฐธรรมนูญที่เร็วกว่านี้นะครับต้องการรัฐธรรมนูญที่เร็วกว่านี้นะครับ จึงมีการเดินขบวนชุมนุมต่อไปนะครับ พอ เช้าตรู่นะครับเช้าตรู่ของวันที่14ตุลาคม เช้าตรู่ของวันที่14ตุลาคมเหตุการณ์จลาจลเริ่มเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์จลาจลเริ่มเกิดขึ้นเมื่อนักศึกษานะครับที่เขาแยกกลับนะครับ มีสองส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือไปที่ม.ธรรมศาสตร์นะครับส่วนที่2ก็คือแยกกลับผ่าน พระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับ ส่วนที่เขาแยกกลับไปทางด้าน พระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับมันมีเจ้าหน้าที่อยู่ทางนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ให้ผ่าน จึงมีการไม่เข้าใจกันแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะครับ พอนักศึกษาที่อยู่ ฝ่าย ที่กลับแยกกลับไปทางม.ธรรมศาสตร์นะครับได้ข่าวว่า เจ้าหน้าที่ทำร้ายประชาชนนะครับมีการตีประชาชนหรืออะไรต่างๆนานานะครับ จึงไม่พอใจแล้วก็โกรธแค้น แล้วก็คิดว่าตำรวจ หักหลังนะครับที่ตกลงกันไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ จึงเรียกนักศึกษาทั้งหมดนะครับไปที่ม.ธรรมศาสตร์นะครับไปชุมนุมที่ม.ธรรมศาสตร์ เหตุการณ์เริ่มบานปลายขึ้นนะครับเริ่มบานปลายขึ้น นะครับ มีการ พวกเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเข้ามาปราบปรามอย่างรุนแรงนะครับ ใช้อาวุธปืนนะครับ รถถังอะไรต่างๆนานานะครับเข้ามาปราบปรามมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับก็ได้ มีการ แห่ประจานด้วยนะครับเอาศพผู้เสียชีวิตนะครับแห่ประจานการทารุณกรรมของ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับ นักศึกษาเอาศพผู้เสียชีวิตนะครับมาแห่ประจานเป็นการทารุณกรรม ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับ แล้วก็ส่วนผู้บาดเจ็บเสียชีวิตก็บางส่วนก็ขนลง เรือนะครับไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ พอ ช่วงค่ำของวันที่14นะครับ จอมพลถนอมกิติขจรนะครับลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็น่าจะเดินทางออกต่างประเทศไปเลยนะครับ ส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับแต่งตั้ง นายสัญญาธรรมศักดิ์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นนายกต่อจากจอมพลถนอมนะครับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับวันมหาวิปโยคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ด้านล่างด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ